ดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูตับหวานคีโตแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะต้มน้ำกันให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะลวกตับกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะลวกกันเลยนะคะ ลวกตับไว้นะคะ ลวกพอสุกนะคะ สะดุ้งสะดุ้งนิดนึง ไม่งั้นนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะสำหรับตับหวานนะคะ ไม่ต้องคนเลยมากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยนะคะ น้ำซุปรอไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำนะคะ เอาแค่สะดุ้งนะ อย่านั่น เดี๋ยวตับมันจะแข็งนะคะ เอาละค่ะ มันจะได้ลักษณะอย่างนี้ เอาขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำปลาก่อนนะคะ น้ำปลาคีโต แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปนะคะ ที่เราลวกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ น้ำมะนาวนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่สารแทนความหวานนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสคีโตนะคะ พริกป่นคีโตนะคะ คนเข้าและพริกป่นนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สามารถชิมรสปรับรสตามชอบได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ใส่ตับลงไปเลยค่ะ ที่ลวกไว้เมื่อกี้นะคะ สะดุ้งไว้สะดุ้งไว้นะคะ ตามด้วยผงอัลมอนด์นะคะ หอมแดง ผักชีเข้ากันนะคะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ใครจะใส่พริกเพิ่มก็ได้นะคะ และนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือสาระแหน่ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เมนูตับหวานคีโตแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ เมนูไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นี้นะคะ เราก็จะได้เมนูตับหวานคีโตแบบง่ายๆกันแล้วนะคะ หอมกลิ่นอัลมอนด์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ